วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องวาวาตื่นมาหาแล้วจ้ะพี่น้อง ตื่นมาแต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าเสียวนอนอีกแล้ว หาว หาวแต่โดนแล้ว เฮ้ย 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 หาวนอนแล้วพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องวาวานำแน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้น้องวาวา ขอลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย เอาบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย